สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
อ่ะมา
ทางแบงก์ชาติเองวันนี้ก็มีการประชุม
มามาดูกันมาดูค่ะอ่ะ
คณะกรรมการนโยบายการเงิน ซึ่งก็ก่อนหน้านี้คือถูกกดดันอย่างหนักจากทางฝั่งรัฐบาลว่าช่วยลดลดดอกเบี้ยหน่อย ศูนย์จุดสองห้า
เรียกว่าสุดๆอ่ะอืม
อ่าแต่วันนี้ครับแบงก์ชาติก็ยังยืนยันนะครับมีมติ ห้าต่อสอง นะครับ
อืม
คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับ
ค่ะ
ชี้นะครับว่าดอกเบี้ยในปัจจุบันเนี่ยยังสอดคล้องนะครับกับการขยายตัวของระบบเศรษฐกิจครับรวมถึงยังเอื้อต่อการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงินในระยะยาวด้วยครับ
เอามาดูกนง.กันค่ะ
อ่าครับ ครับ
ดูดูเนี่ยสามข่าวสี่ข่าวคุณผู้ชมอ่ะแล้วเราคิดตามไปพร้อมๆกันนะ เพราะเราจะได้เห็นจุดที่บางทีมันก็ย้อนแย้งนะ
ครับ
และได้เห็นจุดที่ตกลงฝั่งนี้เขาว่าอย่างนี้ฝั่งนี้ว่าอย่างนี้เราฐานะเจ้าของประเทศอ่ะลองดูค่ะ
อ่า
มาดูนะคะ คุณปิติดิษยทัตค่ะเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะ หรือว่ากนง.แถลงเลยค่ะ ผลประชุมกนง.วันนี้นะคะ วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ว่าคณะกรรมการเนี่ยเขามีมติ ห้าต่อสอง ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ร้อยละ สองจุดห้า ต่อปี โดย สอง เสียงเห็นควรให้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ กนง.เนี่ยเขาประเมินอย่างนี้ เศรษฐกิจไทยเนี่ยปีเนี้ย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยมันมีแนวโน้มขยายตัวชะลอลงจากภาคการส่งออกและภาคการผลิต เนื่องจากอุปสงค์โลกแล้วก็เศรษฐกิจจีนเนี่ยเขาฟื้นตัวช้า รวมไปถึงปัจจัยเชิงโครงสร้าง กระทบการขยายตัวต่อการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวมากกว่าที่ประเมินไว้ แต่นี่มีแต่
อ่า
มาแล้วนะ อุปสงค์ในประเทศยังขยายตัวต่อเนื่องค่ะ และก็ยังเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของเศรษฐกิจไทย ด้านอัตราเงินเฟ้ออยู่ในอยู่ในระดับต่ำเลย โดยมีแนวโน้มนะคะ ทยอยเพิ่มขึ้นเข้าสู่กรอบเป้าหมายช้ากว่าที่ประเมินไว้ คณะกรรมการก็ประเมินว่าเศรษฐกิจไทยอ่ะชะลอตัว ขยายตัวแบบชะลอตัวลงในช่วงที่ผ่านมา ส่วนใหญ่เกิดจากแรงส่งของภาคต่างประเทศที่น้อยลง แล้วก็ผลกระทบจากปัจจัยเชิงโครงสร้าง แต่การบริโภคถือว่ายังขยายตัวได้ดีต่อเนื่องเลยค่ะ
ก็คือทางแบงก์ชาติมองว่าในการจับจ่ายใช้สอยของคนไทยเนี่ยยังไม่ลดลงยังใช้ได้อยู่นะฮะแล้วก็
อืม ใช้คำว่าดีเลยแหละเออ
อ่ารวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวก็ยังฟื้นตัวอยู่นะครับ
ค่ะ
ขณะที่เรื่องของอัตราดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับที่สอดคล้องกับการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจและการเงินซึ่งเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการเจริญเติบโตที่ยั่งยืนในระยะยาวครับโดยทางกรรมการส่วนใหญ่เนี่ยจึงเห็นควรให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมในครั้งนี้ขณะที่กรรมการอีกสองท่านเนี่ยเห็นว่าควรปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีครับเพื่อให้สอดคล้องกับศักยภาพการขยายตัวเศรษฐกิจที่ต่ำลงจากปัจจัยเชิงโครงสร้างครับโดยนะฮะมุมมองของแบงก์ชาติระบุนะครับว่าเศรษฐกิจไทยในปลายปี หกหก นะครับขยายตัวชะลอลงกว่าคาดนะครับส่งผลให้การขยายตัวทางเศรษฐกิจไทยทั้งปีของปี หกเจ็ด นี้นะครับน่าจะมีการปรับลดลงแต่คาดว่าจะอยู่ในช่วง ขีดเส้นนะฮะ
อืม
ปีนี้นะครับ สองจุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
โดยการบริโภคภาคเอกชนและภาคการท่องเที่ยวเนี่ยยังเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญส่วนอัตราเงินเฟ้อทั่วไปนะครับมีแนวโน้มปรับลดลงกว่าที่ประเมินไว้จากปัจจัยด้านของอุปทานทั้งราคาอาหารสดและราคาพลังงานรวมถึงการขยายมาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพของภาครัฐครับมองว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปีนี้นะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับหรือร้อยละหนึ่งนะฮะก่อนจะมีการทยอยปรับเพิ่มขึ้นในปีหน้าแล้วก็ทั้งนี้ระบุเลยนะครับว่าภายใต้กรอบการดำเนินนโยบายการเงินที่มีเป้าหมายในการรักษาเสถียรภาพราคาควบคู่การดูแลเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืนจึงมองว่าอัตราดอกเบี้ยปัจจุบันยังสอดคล้องกับการขยายตัวของเศรษฐกิจรวมทั้งเอื้อต่อการรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจการเงินในระยะยาวนี่ข้อสรุปของแบงก์ชาติเลยฮะ
ชัดเจนนะ
คีย์ไฮไลท์เลยว่า
ใช่
ดอกเบี้ยเขายังสอดคล้องอยู่นะกับการเติบโตเศรษฐกิจไม่ได้วิกฤต
อืม ถูก การบริโภคยังขยายตัวได้ดีอย่างต่อเนื่องค่ะอะทางท่านอื่น
อ่า ครับ ครับ
ๆ ว่าไงบ้างคะ
ในมุมนี้นะฮะหลังจากมีทางกนง.มีการปรับเขาเรียกว่ามีการแจ้งเรื่องเกี่ยวกับการออกมติออกมาเนี่ยก็มีคอมเมนต์จากนักธุรกิจหลักภาคส่วนนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ออกมาให้ความเห็นโดยเฉพาะเรื่องของทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับคุณ
อืม
ภากรปิตาธวัชชัยนะครับก็ระบุนะว่าตอนนี้นะฮะว่าการที่นะฮะมติที่กนง.ออกมาไม่เป็นเอกฉันท์เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าในคราวหน้านะครับนโยบายและการตัดสินใจจะเป็นอย่างไรเพราะว่าเริ่มเห็นแล้วว่ามีกรรมการบางท่านเนี่ยมีเหตุผลจะเริ่มปรับดอกเบี้ยแล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ ไม่เห็นด้วย อืม
ตรงนี้ก็มองว่าเป็นสัญญาณที่ดีในอนาคตครับคุณอาจครับ
อืม ค่ะ